สวัสดีค่ะ นักเรียนป .1 ของคุณครูแตงนะคะ วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องการผันอักษรสูงกันค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรามาขยับตัวขยับรู้กันก่อนนะคะเด็กๆ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ Brain Break ขยับตัวขยับรู้ ค่ะ และวันนี้นะคะ พี่เกรซกับพี่จิมมี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายเกรซบอกตบมือก็ตบมือ ตบอกแบบนี้
ตบอก
แล้วก็ตบไหล่
ตบไหล่
ง่ายนิดเดียวเอง
มาสอนร้องเพลงกันเลยดีกว่า
โอเค
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ ง่ายแค่นิดเดียวเอง ลองทำตามพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
ทำไม่ทันใช่ไหมครับทำไม่ทันเดี๋ยวทำช้าๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับมา
โอเค
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป
ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือเฮ้
จบไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
การผันวรรณยุกต์อักษรสูง สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องการผันวรรณยุกต์มาฝากน้องๆกันค่ะ อยากรู้กันหรือยังเอ่ย ถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นน้องๆลองทายดูสิคะ ว่าขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ จัดอยู่ในอักษรอะไรคะ คำตอบก็คืออักษรเสียงสูงค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามารู้จักกับอักษรสูงกันดีกว่าค่ะ อักษรสูงที่เป็นพยัญชนะต้นจะมีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา และอักษรสูงสามารถผันได้3เสียง คือเสียงเอก โท และจัตวา เมื่อน้องๆรู้จักกับอักษรสูงกันแล้ว เราไปดูการผันวรรณยุกต์อักษรสูงกันนะคะ เริ่มจากคำว่าขา สามารถผันได้ดังนี้ ขา ข้า ขา คำว่าขา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าผี สามารถผันได้ดังนี้ ผี พี่ ผี คำว่าผี พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าถือ สามารถผันได้ดังนี้ ถือ ทื่อ ถือ คำว่าถือ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าเสือ สามารถผันได้ดังนี้ เสือ เสื้อ เสือ คำว่าเสือ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าหอ สามารถผันได้ดังนี้ ห่อ ห่อ หอ คำว่าหอ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ผันอักษรสูงกันแล้ว เรามาดูความหมายของคำที่ได้จากการผันกันนะคะ
คำว่า ขา หมายถึง อวัยวะตั้งแต่สะโพกถึงข้อเท้า สำหรับยันกายและเดิน
ผี คำว่าผีหมายถึง สิ่งที่มนุษย์เชื่อว่าเป็นสภาพลึกลับ มองไม่เห็นตัว แต่อาจจะปรากฏเหมือนมีตัวตนได้ ถือ คำว่าถือหมายถึง เอาไว้ในมือ จับยึดไว้ เสือ คำว่าเสือหมายถึง สัตว์สี่เท้า ดุร้าย รูปร่างคล้ายแมว แต่ตัวใหญ่กว่ามาก กินสัตว์อื่นเป็นอาหาร หอ คำว่าหอหมายถึง เรือน หรืออาคารซึ่งใช้เฉพาะกิจการอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรสูง ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ในครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องรอดูเอาเองนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมทบทวนบทเรียนที่คุณครูแตงได้แจกไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ